ครับ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นการ ใช้งานโปรแกรม Boot สิบ หรือ Acronis Media นะครับ ซึ่งสามารถ Set up Backup กู้คืน Restore นะครับ ได้หมดนะครับ อันดับแรกนะครับให้ติดตั้ง ฮาร์ดดิสก์ที่จะ กู้คืนหรือ Backup นะครับ เปิดเครื่องนะครับ ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ใส่แผ่น บูตลงไปนะครับในไดรฟ์ ซี ดี ROM อย่าลืมใส่แผ่นบูต นะครับที่ไดรฟ์ ซี ดี ROM นะครับ ให้ Set up BIOS นะครับ อันดับต่อไปก็เป็น Set up BIOS หรือตั้ง BIOS นะครับ ไม่นะครับ ให้บูตไปที่ไดรฟ์ ซี ดี ROM นะครับ เป็นไดรฟ์ที่หนึ่งนะครับ เวอร์ชันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อีกบาง BIOS บางเวอร์ชันนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ให้เข้าใจว่า ให้ First Boot นะครับ ไปที่ไดรฟ์ ซี ดี ROM นะครับ หลังจาก First Boot ไปที่ไดรฟ์ ซี ดี ROM ก็ เซฟนะครับ เปิดเครื่อง รีใหม่อีกรอบนะครับ ที่จะต้องมีนะครับก็คือ ฮาร์ดดิสก์ ลูกที่จะลง หรือกู้คืน backup นะครับ แล้วก็ ซี ดี ROM โปรแกรม Boot นะครับ Boot สิบ ขึ้นมานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้า Setup BIOS เรียบร้อย โปรแกรมก็จะบูต ขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ให้คลิกเลือก ถ้าคลิกเลือกไม่ได้ให้ Enter ถ้ามันอยู่ลักษณะนี้นะครับ เข้าไปคลิกเลือกเลยนะครับ ใช้งานโปรแกรมนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เครื่องที่ผมลงอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง Windows สามสิบสอง บิตนะครับ กู้คืนได้ทั้ง หกสิบสี่ นะครับ ถ้าจะกู้คืน แต่ว่า เครื่องผมเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักก็คือ สามสิบสอง บิต เครื่องไหนกี่บิตกี่บิตก็ดูเอานะครับ ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ใหม่เลยก็จะไปที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ จัดการฮาร์ดดิสก์ก่อนอันดับแรกนะครับ ให้รออีก พอสมควรนะครับ จนกว่าโปรแกรมจะ ขึ้นมาให้ใช้ได้สมบูรณ์นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โปรแกรมนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ถ้าจะจัดการฮาร์ดดิสก์นะครับ มาที่ Disk Management นะครับ ตัวล่างที่ยังไม่จัด partition นะครับ ให้มาที่ตัวนี้ อย่างน้อยให้จัด partition นะครับ ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์มีอยู่สองลูกจำไว้นะครับว่าลูกสำรองคือลูกไหน ลูกสำรองของผมคือลูก หนึ่งร้อยหกสิบจิกนะครับ ตัวล่าง จะจัดการตัวนี้หรือตกลงไปนะครับ อ่า มีอยู่สองลูก อย่าให้ไปถูกลูกลูกหลักนะครับ นี่สองลูกนี่ลูกเมื่อกี้ลูกนี้นะครับ ผมจัด partition ไว้ที่ สามสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด จิกนะครับ จัดไว้เกินนี้ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ จิกนะครับ ให้มัน เจ็ดสิบ พอดี อย่าให้น้อยกว่านะครับ อย่าให้น้อยกว่านี้นะครับ ตาม backup ที่เราสร้างไว้อย่าให้น้อยกว่านี้นะครับ อย่าให้น้อยกว่า สามสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ถ้าจะลง แต่ถ้าลูกไหนที่เป็น backup ไว้ เจ็ดสิบ จิกนี่ อย่าอย่าให้น้อยกว่า เจ็ดสิบ จิกนะครับ ตอนนี้ผมจะลงใหม่ ผมจะ format เลยนะครับ อ่า format ใหม่เลย ถ้าเป็นลูกใหม่ก็จัดการ partition นะ ไม่ format ดีกว่า ลบทิ้งเลยนะครับ delete ทิ้ง จัด partition ใหม่เลย ไม่เป็นไรนะครับ อ่า จัด partition อ่า โอเค เอาตัวนี้ก่อน อ่า นะครับ คลิก create volume นะครับ อย่างน้อย เจ็ดสิบ จิกนะครับ จัดไว้ อ่า พิมพ์เอาเลยง่ายกว่านะครับ อย่าให้หลุด อย่าให้ไปถูก จี บี นะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบจุดศูนย์ อ่า เจ็ดสิบจุดศูนย์ นะครับ ตั้งไว้ตอนนี้ โอเค backup เพิ่มมา ถ้าจะเป็น drive C ก็คลิก Active ด้วยนะครับ ใส่ Active ไปด้วย Finish นะครับ นี่ได้แล้ว drive C จะเป็น หกสิบ เอา เจ็ดสิบ จิกนะครับ อ่า Create drive D ไว้ด้วยนะครับ Next ไป อ่า นะครับ เป็น Logical นะครับ ต่อไปไม่ใช่ Active ไม่ต้อง Set Active นะครับ เป็น drive D อ่า โอเค มีสอง drive แล้ว คลิกเลยครับ Commit ข้างบน คลิก Process โอเค แวบหนึ่ง จะจัดการนี่คือโปรแกรมขั้นตอนการจัดการฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ โอเค เรียบร้อย close ออกนะครับ close ออกแล้วไปที่ Resolver อ่า ทีนี้จะ back กู้คืนนะครับ กู้คืนใส่ลูกที่จัด partition ไว้เมื่อกี้นะครับ อ่า คลิกคลิกที่ change นะครับ change เพิ่มขึ้นมา คลิกที่ double click ที่ local folder นะครับ รอแวบหนึ่งอ่า ขึ้นมาแล้ว ให้เรารู้ว่า drive backup ไฟล์ที่มีไฟล์ backup อยู่ไดรฟ์ไหนเหรอครับ อ่า ลองดูตัวนี้ไม่ใช่ คลิกหาอ่า backup นี่ผมผม backup ตัวนี้นะครับ backup Acronis double click ออกเลยนะเลือกมันมีหลายไฟล์นะครับหลายหลาย แต่ตอนนี้ผมจะลง กู้คืน backup Windows เจ็ด สามสิบสอง บิตนะครับเจ็ดสิบจิก ถ้าจะลง สามสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด นะครับก็ให้จัด partition เหมือนเมื่อกี้นะครับให้ได้สามสิบได้ C สามสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด เป็นอย่างน้อยถ้าต่ำกว่านี้มันจะไม่รับนะครับ อ่าเจ็ดสิบนี่นี่คลิกไปตัวนี้นะครับ คลิกเลือกแล้วก็ โอเค ในกรณีที่จะ restore นะครับไปใช้กับเครื่องอื่นนะครับ อ่าไม่ change ละ ตัวนี้นะครับ มา change ตัวนี้ตัวที่สาม นี่จะมีให้เลือกอยู่สองไดอยู่สองลูก จำได้ว่าตัวนี้ เราที่เราจะลงเป็นลูกที่สองนะครับ เลือก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบลูกที่สองนะครับให้จำไว้นะครับว่าลูกไหนเป็นลูกไหนเราจะลงลูกไหน นะครับ กดโอเค ได้แล้วโอเคเลื่อนลงมาอีกแป๊บหนึ่งนี่ตัวสุดท้ายเชงตัวสุดท้ายปึ๊บอ่าเมื่อกี้ลูกให้ลูกเลือกลูกเดียวกันนะครับที่จะลงเมื่อกี้ แต่จะไปเลือกที่ไดอ่าคลิกมุมเล็กๆลงมาอ่าได C นะครับ ให้สังเกตดูว่ามันเป็นถ้าเป็นไดว่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีอยู่ หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยังไม่ใช้นะครับ free space ยัง free space อยู่ หกสิบเก้าจุดเก้าสาม ประมาณนี้ ได้ดีก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นให้รู้ว่าเป็นลูกที่เราจะลงนะครับ เมื่อเราคลิกเลือกแล้วได้ C แล้วเป็นไดที่ Active นะครับก็กด โอเค นะครับ โอเคแล้วก็โอเคอีกครั้ง นี่เป็นการ restore นะครับมาใช้กับเครื่องอื่นนะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์ลูกที่สองนะครับที่เราจะไปใช้กับเครื่องอื่น ตอนนี้เป็นการลง Windows เจ็ด สามสิบสอง บิตนะครับตอนนี้ทำไมถึงลงสามสิบสอง บิตเพราะว่าเครื่องนี้ผมจะ ใช้งานต่อก็คือสามสิบสอง บิต เครื่องผมเป็นแค่สามสิบสอง บิต สามารถปิด หกสิบสี่ ก็ลงได้นะครับรอจนเสร็จนะครับรอจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ก็สามารถปิดออกได้นะครับ close ออกนะครับ อ่านะครับถ้าไม่ทำอะไรต่อหรือไม่มีอะไรต่อนะครับก็ปิดออกเลยนะครับ เครื่องก็จะรีบูตใหม่ นะครับ รอแป๊บหนึ่ง การปิดนะครับมันจะมีขั้นตอนการปิดถ้า จะเอาลูกที่สองออกนะครับที่ปลอดภัยนะครับ ให้ระบบขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรออกทั้งสิ้นนะครับรอแวบหนึ่ง โปรแกรม ถ้าเราไม่ทำอะไรต่อนะครับ สามารถปิดเครื่องได้เลยนะครับ ขั้นตอนการปิดเครื่องนะครับ อ่านะครับ ปิดตรงนี้นะครับ กดเลยนะครับ ปิด สามารถปิดเครื่องได้แล้วนะครับ หลังจากปิดเครื่องนะครับ ก็ถอดฮาร์ดดิสก์ไปจำหรือไปใส่เครื่องอื่นได้เลยทันทีนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ ไปลงเครื่องอื่นนะครับ